สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยใหม่กันนะคะ ซึ่งมีชื่อหน่วยว่าพลังงานบนโลกของเราค่ะ ตัวชี้วัดสำหรับหน่วยนี้นะคะ 1. ยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงพลังงานหนึ่งไปเป็นอีกพลังงานหนึ่งจากหลักฐานเชิงประจักษ์ได้ค่ะ 2. บรรยายการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และระบุแหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้าจากข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะ และ 3. ตระหนักในประโยชน์และก็โทษของไฟฟ้า โดยนำเสนอวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของพลังงานที่พบในชีวิตประจำวันค่ะ พลังงานนะคะ เป็นปริมาณที่แสดงถึงความสามารถที่ทำให้สิ่งต่างๆค่ะทำงานได้ โดยอาศัยแรงที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติโดยตรงนะคะ เช่น พลังงานลม หรืออาศัยแรงจากการที่มนุษย์ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยี ดัดแปลงขึ้นมานะคะ อย่างเช่น พลังงานไฟฟ้า ซึ่งพลังงานที่นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน มีหลายรูปแบบ เช่น พลังงานไฟฟ้า พลังงานแสง พลังงานกลค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างพลังงานนะคะ ที่พบในชีวิตประจำวันค่ะ พลังงานแรกก็คือพลังงานกลนะคะ ก็คือพลังงานที่เกิดจากการกระทำของแรงทำให้วัตถุเกิดการหมุนหรือว่าเคลื่อนที่ได้ค่ะ ต่อไปพลังงานแสงนะคะ ก็คือพลังงานที่แผ่รังสีมาจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ พลังงานต่อไปคือพลังงานเสียงนะคะ ก็คือพลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เกิดเสียงค่ะ พลังงานความร้อนกันบ้างนะคะ เป็นพลังงานที่ได้มาจากหลายแหล่งอย่างเช่น ดวงอาทิตย์ การเผาไหม้เชื้อเพลิงนะคะ ซึ่งผลของพลังงานความร้อนจะทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่น มีอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ และพลังงานสุดท้ายนะคะ ก็คือพลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานที่เปลี่ยนมาจากพลังงานอื่นๆค่ะ เกิดจากอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านตัวนำไฟฟ้าทำให้มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนั่นเองนะคะ ต่อไป มาดูกันอีกครั้งนะคะสำหรับพลังงานที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งมีหลายรูปแบบที่ว่านะคะ เมื่อกี้พูดกันแล้วใช่ไหมคะ พลังงานกล พลังงานแสงค่ะ พลังงานเสียง พลังงานไฟฟ้านะคะ พลังงานกลก็คือพลังงานที่เกิดขึ้นจากการกระทำนะคะ แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ ส่วนพลังงานแสง พลังงานที่แผ่รังสีมาจากดวงอาทิตย์นะคะ พลังงานเสียงก็คือพลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ และพลังงานไฟฟ้าก็คือพลังงานที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านนะคะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าค่ะ นี่ก็คือพลังงานที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ